เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี ที่ไดโนเสาร์กินเนื้อปริศนาตัวหนึ่งถูกค้นพบ ด้วยกระโดงหลังขนาดใหญ่ มันจึงเป็นที่ต้องตาทันทีที่ได้เห็น และในปี สองพันยี่สิบ นี้ ก็เป็นอีกครั้งที่รูปร่างหน้าตาอันแสนประหลาดของมันมีการเปลี่ยนแปลงอีก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงสไปโนซอรัส อียิปติคัส สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน สไปโนซอรัสถือเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาตามยุคสมัยมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่เอิร์นสโตรเมอร์สประกาศชื่อมันเป็นครั้งแรก เขาคิดว่ามันคือนักล่าบนบกขนาดใหญ่ที่มีกระโดงสูง โดยมีกระโหลกสั้นคล้ายกับอัลโลซอร์ครับ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายที่โครงกระดูกแรกของสโตรเมอร์สถูกทำลายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่กองทัพ Royal Air Force ของอังกฤษได้บุกโจมตีเมืองมิวนิกและทิ้งระเบิดลงในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งได้ทำลายซากดึกดำบรรพ์ในพิพิธภัณฑ์มิวนิกทั้งหมด รวมถึงสไปโนซอรัสไปไม่เหลือซากเลยครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็แทบไม่เคยเจอหลักฐานของสไปโนซอรัสจากแอฟริกาเพิ่มเติมอีกเลย แต่กลับมีการค้นพบไดโนเสาร์ตัวอื่นๆในวงสไปโนซอร์เพิ่มเติม เช่นบาริโอนิกส์และซูโคไมมัส ทำให้ทราบว่าไดโนเสาร์ในวงนี้ควรจะมีปากยาวเพื่อจับปลา และหากินอยู่ใกล้แหล่งน้ำเป็นหลักประกอบกับการค้นพบฟันของสไปโนซอรัสเพิ่มเติมในภายหลังเป็นระยะระยะ ทำให้เราพอจะมีหวังขึ้นมาบ้าง ในช่วงปี คศสองพัน จะเป็นช่วงที่สไปโนซอรัสถูกจินตนาการว่าเป็นไดโนเสาร์กินปลาที่ยืนบนสองขาหลัง โดยอิงลักษณะทางร่างกายมาจากไดโนเสาร์ในวงเดียวกันเท่านั้น จนกระทั่งปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา นักบรรพชีวินวิทยานิซ่าอิบราฮิม ได้เปิดเผยซากดึกดำบรรพ์เพิ่มเติมของสไปโนซอรัส ซึ่งประกอบด้วยส่วนกะโหลก กระโดงหลังเพิ่มเติมกระดูกขาหน้า คอ ขาหลัง และหางบางส่วน และนิซ่าได้เสนอว่า สไปโนซอรัส อาจเป็นสัตว์ที่ดำรงชีวิตแบบ semi-aquatic ที่จะใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในน้ำและบนบก เพราะขาหลังที่สั้น และกะโหลกที่ยาวไว้จับปลา แต่นักบรรพชีววิทยาหลายท่านก็ไม่เห็นด้วย เนื่องจากซากดึกดำบรรพ์ที่นิซ่าใช้ มาจากสไปโนซอรัสหลายตัวและหลายช่วงอายุ โดยเฉพาะขาที่มาจากการนำขาหลังของสไปโนซอรัสที่ยังไม่โตเต็มวัยมาปรับสเกลให้ใหญ่เท่ากับตัวเต็มวัยครับแต่ทว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา นิซ่าได้เสนอหลักฐานที่ช่วยยืนยันทฤษฎีของเขาว่า แท้จริงแล้วสไปโนซอรัสก็จะยังคงใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเป็นหลักแน่นอน ด้วยกระดูกชุดใหม่ที่ถูกค้นพบเพิ่มเติมในปี สองพันสิบแปด ครับ กระดูกหางกว่า สามสิบ ชิ้นของสไปโนซอรัสไว subaltut ได้ถูกค้นพบเพิ่มเติมในเคมเคมเบตทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศโมร็อกโก จากการศึกษาพบว่าหางของสไปโนซอรัสมีส่วนกระดูกส่วน neural spine ของหางที่สูงมาก โดยเฉพาะบริเวณปลายหางที่จะสูงเป็นพิเศษ ที่ส่วน spine ของหางสูงกว่าส่วน centrum ถึง เจ็ด เท่า และกระดูกเชฟรอนก็ยาวมากเช่นกัน ฉะนั้นหางจึงเป็นแหล่งอุดมของกล้ามเนื้ออันทรงพลังที่ช่วยในการว่ายน้ำ แน่ๆผมได้ยินนะฮะว่าใครแอบบอกเหมือนหางลูกอ๊อดตีเลยเป็นบ้องตันขนาดนี้ ทีนี้จึงทำให้เกิดแนวคิดที่ว่าแท้จริงแล้วหางของสไปโนซอรัสก็ยาว และมีไว้ใช้เพื่อตวัดน้ำเคลื่อนตัวในน้ำได้เต็มรูปแบบอย่างนั้นจริงหรือ จะเป็นไปได้หรือไม่ที่สไปโนซอรัสจะวิวัฒนาการสูงที่สุดในวงของมัน แทนที่จะยืนจับปลาริมแม่น้ำแบบสไปโนซอร์ตัวอื่นๆในวงเดียวกัน สไปโนซอรัสอาจสามารถว่ายน้ำตามลงไปจับปลาได้เลยทีเดียว เพื่อทดสอบแนวคิดนี้ นิซ่าจึงต้องติดต่อกับนักชีววิทยาที่เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนไหวของสัตว์ เพื่อจำลองหุ่นกลไกของหาง เพื่อทดสอบ Propulsive Hydrodynamics ของหางสไปโนซอรัสว่าจะสามารถเคลื่อนไหวได้ดีแค่ไหน โดยทำการสร้างแบบจำลองเนื้อหนังจากพลาสติก เพื่อนำมาคลุมอยู่บนโครงที่ทำจากลวด และนำไปทดสอบแกว่งในน้ำเพื่อดูการเคลื่อนไหว จากการทดลองพบว่าหางของมันมีพละกำลังในการแกว่งสูงกว่าไดโนเสาร์เทอโรพอดทั่วๆไปถึง แปด เท่า และที่บริเวณปลายหางจะมีความยืดหยุ่นสูงและเคลื่อนไหวได้ดี นิซ่าจึงสรุปว่าสไปโนซอรัสคือไดโนเสาร์ตัวแรกที่สามารถวิวัฒนาการเพื่อใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากกว่าสไปโนซอริดตัวอื่นๆไปอีกหนึ่งขั้น ด้วยหางที่ทรงประสิทธิภาพทำให้มันไม่จำเป็นต้องยืนจับปลาอยู่ริมแม่น้ำแต่อาจสามารถว่ายน้ำตามลงไปล่าสัตว์ในน้ำได้เลยทีเดียว เช่นเดียวกับจระเข้ในปัจจุบัน แต่มีขนาดใหญ่กว่าถึง สี่ เท่า การค้นพบครั้งนี้ได้สนับสนุนพฤติกรรมและวิวัฒนาการของไดโนเสาร์อย่างสไปโนซอรัสที่จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำแบบ Semi-Aquatic Adaptation ตลอดจนเป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงสรีระอันน่าอัศจรรย์ของไดโนเสาร์เทอโรพอดที่จะพยายามและปรับตัวเพื่ออาศัยอยู่ในน้ำอย่างเกือบเต็มรูปแบบ แต่ถึงอย่างไรนักบรรพชีววิทยาบางท่านก็ยังคงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับหางใหม่ของสไปโนซอรัสอยู่ว่าจะสามารถเคลื่อนที่ได้อิสระเท่ากับที่อิบราฮิมจำลองขึ้นมาหรือไม่ ตอนนี้ยังคงรอการทดลองเพิ่มเติมต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรูปลักษณ์ล่าสุดของสไปโนซอรัสในปีนี้ นอกจากจะแปลกประหลาดแล้วยังสมเหตุสมผลและอาจทำให้เคลื่อนไหวในน้ำได้สะดวกขึ้น ซึ่งในภายภาคหน้า ถ้าหากมีการค้นพบเพิ่มเติมอีก ผมเชื่อว่าสไปโนซอรัสอาจมีการอัปเดตและเปลี่ยนแปลงรูปร่างอีกแน่นอนครับ ถ้าหากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสไปโนซอรัสโมเดลใหม่นี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของท่าน กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเพจนะครับ ตอนนี้ผมมีเพจ Channel อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ชื่อเพจ มิสเตอร์ Dino Digger ใน Facebook และตัวลิงก์เพจจะอยู่ใน Description นะครับ ขอฝากผู้ชมทุกท่านเข้าไปกดไลค์และก็คอยติดตามเพจผมด้วยนะครับ ที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อใช้ในการสื่อสารแล้วก็ติดต่อได้สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าใน YouTube และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สุดยอดนักล่าแห่งดินแดนไทยกำลังจับจ้องมองเหยื่อของมัน มันค่อยๆย่างกายอยู่ในพงเฟิร์น เจ้านักล่าคอยจ้องมองอย่างใจเย็นจนกว่าจะถึงจังหวะโจมตี ที่นี่คือดินแดนแห่งนักฆ่า รุ่งอรุณแห่งเพชฌฆาต